สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ เก้าเก้าสองแปด Auto Sport นะครับ หรือกันรอยเคฟล่าพี่เสือนะครับเอ่อตอนนี้นะครับเอ่อผมกำลังรีบขับรถเข้าไปที่โรงงานนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยนัดเข้ามาติดตั้งนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ ทีนี้วันนี้ผมเข้าช้านะครับ ลูกค้ามาถึงก่อน แต่ว่าเราก็มีพนักงานรอต้อนรับอยู่แล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ อาจจะไม่ได้เห็นตอนที่รถเข้ามานะครับ เพราะว่าติดตั้งใกล้จะเสร็จแล้วเมื่อกี้พนักงานโทรมาแจ้งนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
อ่านี่เลย Toyota Revo ครับ ครับผมคันนี้นะครับก็เป็น Toyota Revo นะครับ สีดำ สองพันยี่สิบ นะตอนนี้ที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นตัวหูกระจกตัวนี้ครับ ให้ดูความเงาระยะประชิดครับผมและที่มีเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นครอบมือจับนะครับครอบมือจับ แล้วก็จะเป็นถาดรองมือครับรถสีดำก็ติดขึ้นนะครับ จะดูดุไปเลย ดีกว่าติดโครเมียมแน่นอนครับ เพราะว่าโครเมียมลูกค้าติดไปก็ เดี๋ยวก็เป็นโครเมียมครับ เป็นสนิมขึ้นแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างครับ นี่ครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็วันนี้ก็จะเป็นชุดประตูนะครับกับชุดหูกระจก โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูรูปสวยๆกันครับ
Because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't.